หักไปที่นี่ พอหมูตัวเดียวตัวใหญ่เท่าตามเบิ่ง มันกูอยู่ลูกพอไม่ไหม้เลย โอ้ยลัดหาเลยบ่เห็น จุดแจงไปแล้วนะเอาชิดได้ว่าลัดไปตะพูเลย
ดูโลดแท้
พี่เทยเนี่ย สำนึก
น้อยโพดเลยลูกนะ
โอ้ สิบเลยทุกคน
คาดนี้คาดน้อยเดียว
ดูจะลางฮาร์ด
อยู่นี่หรือเปล่า
ฮะ
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามเช้าๆยามเช้ามื้อนี้ก็สิได้ไปหาอยู่หากินนี่คือเก่า
อ่า
มื้อนี้บัชพันธ์พยายามแหวบ่
เออ
แหวใหม่คือบัชพันธ์เพิ่นพยายามก่อน เอาสิไปหาเลาะอยู่กระหอแถวนี้แหละพัดไปทั้งเลยพัด
ยังดอกดิน
มานไปเริ่มเมื่อคืนนี่นะ
มันโอน
มัน มันพ้น และพระดาคือคืออยู่ก็ยังจะไปอยู่ไปการกับวาดเพิ่น มาแล้วก็ พอไปเลย เสือแมวบ่
เห็น
เห็น
เห็นดินเห็นไปตามดิน
เห็นลาย ก็พอกาแฟยาก็สิได้ไปหาเลาะ หาอยู่หากิน มื้อนี้นั้นพบหอยเก็ดก็เก็บมาหลายๆเด้อ ไปบ่แล้วบ่
ไปล่ะ
ไปประวัติ
ไปไป
ยังย้ายเดี๋ยวไปทุกคนเลย มื้อนี้ก็คือ อย่าเห็นตะเวนแน่เมื่อคืนนี่ฝนตกบ้าแห้งๆ โจกโจกทั้งลมทางฝนเมื่อคืนนี่ป้าตกตกแห้งเลยนะ เฮายางพี่เกียวไปพู โอ้ยโดนพูดเลย โลกกองอยู่เลย
ก็ทุกคนเลย ไปเลยเลยทำไม่ทัน ไปเลย นำก็ห้องบ่ทัน เอาไปพันผู้เฉย ไปตามทางเก่าทุกคนเลย ทางรถไถแต่เก่าเลย ไปมักไม้หักทับทางลาย ลัดหาเพียนดูเลย จะไปทางเลย
ปลาหมูตัวเดียวตัวใหญ่เท่าตามเบิ่ง กูอยู่ลูกไม่ไหม้เลย ไม่ลัดหาเลยบุเห็น แจนไปแล้วนะเอาชิดได้ว่าลัดไปตะพูเลย เห็นแต่ว่าดูดจะมันไปทางเลยเลย เต็มหมดแถวนี้แล้วนี่ ดูดนะ โอ้เรามาก็สบายเติบเลยทุกคนนะมันนี่ พอเหาะตัวหนึ่งเท่านั้นโลด โอ้ก็เหาะก็บ่พอเลยทุกคนเลย โอ้ถือว่าประมาณในโตเลยทุกคนเลย รอมือก่อนหาทีมงาน อาศัยแหวพูดแล้วมานี่ โอ้แหวหมานใครเด้อ มันนี่เฮอบ่าวสุพรรณเพิ่นไปยามแหว สวายเลยมันนี่ ขอหมูเสาด้วยกันโอ้ย มานไปเลยบ่ชวน
กระต้งโคกตัวนึง
นกตัวโคกตัวนึงมาวาดเพิ่นเด้
โอ้เพิ่นมาได้เพิ่นได้
มานบ่
โอ้ได้นกแคบได้
นกแซบ
เออ
นกเพิ่นแซบ
เป่าเลย
โอ้เอามาเด้อเจ้อ
มาไหมเอาเพื่อนกินมาไหมครับ
อืม
ยอดเมื่อเช้าเลยเมื่อนังเบิ่งล่ะ
แม่ ลาบนกแล้วนะเจ้อ
เล้งชั่วโมงเพิ่นความทางก้อนที่เด้อ
ทีมงานเราก็มาแล้วทุกคนเลย บ่าวาดกับบ่าวสุพรรณยังบ่าวพาดเพิ่นหมานคนละแต้มเขากะนกมันนี่นะ ถ้าบ่าวพาดมายังให้อยู่ให้กินนึ่งข้าวอยู่ตอนนี้กะ อืมบรรยากาศกะแดดลม ถือว่าลมแห้งนะ ผ่านใหญ่เพียไปมีเข้าท้าไปเลยแหละ ยันหมูถือกึน อืมเข้าก็เคยพอเท่าแล้วทุกคนเลยเอามาหาเฮ็ดอยู่กินก็ไปดิ จี้นกแล้วก็ ผักเฮ็ดลาบมาเอามานี่ ไผ่ก็จะเป็นเลยซิงซิงอยู่
ไฟโหเฮใช่ไหม โอ้โหเออ นี่ยอด
เอาไม้ซอดมาเผา ลาบนกเป่ามานี่ก็สุดยอดเลย เพิ่งคือจิกเป่ามือแห้งพัดลมไม่มี
เห็นมันเนาะดิ
เป็นลาบนกก่อนมานี่ นกเป่า
ลาบทนกนกนี่ก็ลาบใช่ป่ะ
เออ นกเป่าตั้งแต่มากับสุพรรณปีแล้วนี่เนาะ ไปกินนกเป่านี่ เลยได้
พอน้อยเนาะ
อืม
ลมนี่ก็มีผลประโยชน์
ไปแล้วตอนนี้ โอ้สองตัวก็หลายเติมเนาะ ยาบีบมะนาวหวาดโอ้ยสุดยอดเลย
พีดมันมาฮอดแล้วตักเอาตักเอาแล้วล่ะตักแล้วล่ะ
หลับดีพี่เนาะ
เฮ็ดผีใกล้กิน หนุก
โอ้จะแพะจะเผื่อเนาะ โอ้หลายเติบได้ แม่นสำกะเหาะตัวหนึ่งผู้ เนาะ
เออ
จะคือจะเป็นโนโค
แต่แล้ว
น้อยเนาะให้เข้มเข้ม เพื่อเป็นโนกินนี่ นกน้อยให้เข้มเข้ม ตัวนี้เสือลายแสบลาย โคก่อนโคสุกยังมาปรุงเครื่องมัน
โอ้ยโทษนะ
ตะพาดใหญ่ก็มาแล้วได้พี่เลอ
นี่ เอาแคมบอลนี่
เธอตัวเดียวได้เปล่า
กับกระเหาะน้อยตัวหนึง
แคมบอนก็คือเป็นยินพี่เลยแคมบอน อ๋อ
ฝั่งกินนี่เสียงพลาดกินนี่
ว่าเห็ดกินทามาแล้วกินหลังว่ะ หิวข้าวล่ะ
ตัวหนึ่ง ห่างเท
บ่ายโมงบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไปเชิญ มานะ
เออ
นี่ถือโทรศัพท์ไปมีจักโมงเลย
อ่าน
กระเหาะไปแล้วก็เฮ็ดโลกกระเหาะเนี่ย
เสื้อน้ำพ่นเลย เสื้อน้ำจีน้อยพอได้จำ
นี่คอยบริมาณธรรมดานะ
ทีมงานเขาก็มาครบเลยทุกคนเลย บ่าวพัดเพิ่นก็มาละว่าสิไปหาและลงป่าและตามเบิ่ง
เขาเท้ามาแล้วเนี่ยเขาเหยียบละ
เลยหาดีบ่
ขี้คร้านไปหาอยู่ ที่มาให้อยู่กินที่ข้าวยาแล้วก็ พักผ่อนพี่น้อยก็ ไปหาอยู่หากินนี่ มาโงนนี่สามคืนว่าทางมันยะสูงนี่นะ ทีมงานเขาอิตาดอนก็สามคืนอิตาดอนก็นอนคือคือเขานี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกป้าตัวเมืองแห้งเลย
เพื่อเขานอนสามคืน
สามคืนบ่
วายบ่
นอนอยู่กับแก้มตั้ง
เด้มือเขามือก้อนเอามือล้าง ซอยผักหอมก่อน
สายขี้โม้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจักทางไปจักทางมาอยู่
หมอกับปรุงแล้วล่ะ ใส่พักบัดนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ปลาให้มันเย็น
เหาะเช้านี่พอแต่สองโตนี่ ไปโพที่ เขา
ลาบหรือเปล่านะ
อืม ซอยผักอยู่ ปลามันเย็นก็ตัวนะ
อืมสี่หมื่นพันสี่มันไข่ก็ค่อยเนาะ หลายทิศเท้า
ไข่แปลดแล้วแหละ
ไข่ปลาแรด
อืม
ตั้งกว่า
มีธรรมดาได้ไหน
สำนี้พ่อและมะนาวเนาะเชื่อลายชมผล
ไม้ไม้นะมั้งที่คิดมั้ง
ทากเผ็ดก่อนพอดีมันเย็นตัวนี้
ไปเก็บไปไปเก็บขามาเมยเก็บสิ
นี่
ได้ค่อยตัวไหม
อืม
ได้ค่อยตัวไหม
บ่ได้ก็
ได้ไป
มีได้เท่าได้เท่าตัวเดียวตัวได้ละ
ตกปอกลงมาแลนขึ้นกุ้งไม้คือเก้า
เอาไปพอก็เหาะจากตัว
ว้าวหวาน
พอเหาะตัวนึง
หวานนี้ได้สามตัว <laughs> วันนี้ไม่ได้ตัวเยอะ
ไม่ได้
คือว่าหลับกับเหาะอะไรเมื่อกี้นะ คนยังมีเห็นเมื่อวานนี่พออยู่แต่เมื่อนี้กับบีพอกับเหาะ มันไปไม่เลิก
ตัวที่สองมันก็มาวาดนั่นแหละงานเด็กก็มาวาด
มีชายอ่ะป่ะ
เดี๋ยววันนี้เนาะ
โอ้โหเป็นแต่หอนท้องแล้ว
เออตัวนี้แล้วขาด
มีเพชรอยู่ที่แช่
อืม
น้ำลายคือบุพัดกันดอก
น้ำท่วมอยู่วัน
เบิ้ง มันน้อย สมๆโลด นี่ บุพักกับมือสุดท้ายพี่แจ็คตามเบิ้ง นี่เหี่ยวจะไปเลยล่ะ
เดี๋ยวพาไปกูรถนะเนาะมันมีอะไร
แซ่บล่ะทันซิมได้ได
เดี๋ยวละ โอ้ น้อยโคตรเลยลูกนะ
อันนี้นี่อันนี้นี่เนาะมีจ่าย
ขาดนี่ขาดน้อยเดียว
ดูฉลางฮะ
อยู่นี่หรือเปล่า
ฮะ
ปัง
ง่ายอย่างนี้อ๋อเนาะ อ๋ออีกเตาสลายสดับลายน่ะรับนี่
ดับอะไร
ง่าย
ดับอะไรตัวตัวนี้
แช่เลย มันจะทางแล้วบ่
น้องพี่รถนั่น
มันเคยตักเกอ
ทางทางรถจะแล้ว
มันเคยตักเกอ
มันหองตกมันหองจะมันหองเลยหองคือกระไนหองเลยนะ
นั่นมันหอกโต้งโต้งได้
เย็นแมน
อ๋อใกล้
สูงเติบ
เรียบร้อย
ตัวเช้านี่สูงยังไม่ได้ ทำมาข้างเฮือนนี่ละจำเลย
หมดไปเลย
ไม่ตีเราได้
เลย
แล้วเลย
เอาจะก็มากินตับละ จะก็เกิดตะกวางวะ ยอดเบตะกวางแซ่บเลย
นี่ลาบนกเป้ามาเลย
เอาบ่ยอดมันเป่ากะ
เรียบร้อยมาเด้อ เอฟ ซี กี่ข้าวเช้าน้ำเดียวมานี่ สิบสองโมงหรือบ่ายโมงเดี๋ยวนี้นะ
ตัดพดตัดพด
โอ้ผ่านพัดเห็นแล้วไปจนบ่ายโมงจึงมา
เชื่องูเรา
มามามากินข้าวเดี๋ยวแซ่บๆลาบนกเป้า อืมมามามากินข้าวเดี๋ยวเดียว พอบ่หมูนะพัด
หัวยังมีเห็น
มีน้อยๆมันเช้านี้ อืม เออพักกินกราบบ่นั่นนะ
แพ้แพ้
เบอร์ไม้ไปเลย
มือจ้องมือจ้อง
คำโนโน่เลย
หวานเลยพี่น้องเอ้ย หวานได้
มีเบอร์หรอวะ
กินเยอะ ยอดทีหวาน เดี๋ยวพัด
เสาร์นี้บอลก็เหาะเที่ยวนะเขา พุดกระแตอยู่ มาในพันน้องสาไล่นูเขาก็ ไล่กระแตหู้หันคุดเอือเอืออยู่ เหาะยาเทียวเนี่ย
ไล่กระแตแล้วมาในบ้านนี่นะ
เออแต่ไม่รู้ไหม
เขาได้จุดงานที่นี่
หืม
ได้จุดงานที่นี่
อืม
เห็นเลยได้
ง่ายวะ
ใช่ใช่ มาเห่า
อืม
ทำนี้แหละ เงาเขากินเมื่อกินแล้วกินเมื่อ
ได้แต่เมื่อว่าบ้านนี้ ชื่อนี้
สักไหน มือถือนี่เราเดินมือถือ มันยิงอยู่มือ ปังปัง
ยานเนี่ย
ว่าเป็นย้ายหน่อย
ยันหมา
เขายิงเพิ่ม เขายิงไว้
เออ
<coughs>
ยาพัด
บ่ได้
เดี๋ยวยาเลย
นั่ง มันเสียบมันเข้าไปเสียบนะ
ชมเบอร์ชมหน้าหลายก็
พอดี
อืม
ชมเจตนาอย่าเชื่อ
มันสุกละ
ฉัน กาแฟห้อง เจ้าไม้เนื้อกับอยากแล้ว